นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวันจันทร์ขึ้นหกค่ำเดือนแปดปีขานนะครับ วันนี้เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำ สีม่วงแก่สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกวันนี้ควร วันทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานทอปโททอมุเท่าและนอนเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู Mindset วันนี้ ชาวดาร์วินกล่าวไว้ว่า มิใช่ผู้ที่แข็งแกร่งหรือผู้ที่ฉลาดที่สุด คือผู้ที่จะอยู่รอดในยามวิกฤตนะครับผู้ที่จะอยู่รอดก็คือผู้ที่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพการเปลี่ยนแปลงขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ